โอเค ความเป็นกลางนะฮะคุณดูข้อนี้นะข้อที่สี่ สี่หนึ่งหนึ่งนะครับเขาบอกว่า แลบจะต้องมีโครงสร้างและระบบการจัดการเพื่อรักษาความเป็นกลาง ดังนั้นนะโครงสร้างของแลบนะฮะควรจะนะฮะไม่ขึ้นตรงกับหน่วยงานที่อาจจะมีส่วนได้ส่วนเสีย เช่นไม่ขึ้นตรงกับฝ่ายผลิต ไม่ขึ้นตรงกับทาง คิว ซี ไม่ขึ้นตรงกับทางฝ่ายขายหรือหรือทางฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี นะฮะควรจะเป็นหน่วยงานอิสระนะฮะนะขึ้นตรงกับใครฮะขึ้นตรงกับ ฝ่ายบริหารทีเดียวเลยก็ได้นะครับณตอนนี้ของแลบนะฮะขึ้นตรงกับหน่วยงานไหนครับ หรือว่าเป็นหน่วยงานอิสระ โอเคมันมันจะมีสองส่วนนะหนึ่งคือนะฮะแลบจะขึ้นตรงกับฝ่ายบริหารทีเดียวเลยนะฮะ สองแลบจะอยู่ในโครงสร้างของ คิว ซี นะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบคุณภาพนะฮะซึ่ง คิว ซี ก็จะมีทั้งนะฮะ ตรวจรับวัตถุดิบ ตรวจระหว่างผลิตนะ Final Check แล้วก็ห้องแลบครับมี สี่ ส่วนนะซึ่ง ตรวจระหว่างผลิตกับ Final Check เนี่ยนะหรือตรวจ Final เนี่ยจะเป็นลูกค้าของทางห้องแลบโดยตรงนะหมายถึงว่า คิว ซี Final นะจะส่งงานให้กับทางห้องแลบทำการ test ซึ่งทั้ง สี่ ส่วนงานนี้นะฮะ Incoming In Process Final และก็ห้องแลบครับ ขึ้นตรงกับ คิว ซี Major คนเดียว ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้ นะฮะโครงสร้างแบบนี้นะฮะมันก็สุ่มเสี่ยงต่อความเป็นกลางเพราะอะไรฮะเพราะ คิว ซี Major คนนี้ดูทั้งห้องแลบดูทั้งลูกค้าของแลบนะดูลูกลูกค้าของแลบคือใครฮะ คิว ซี Final ถูกไหมอ่าดูทั้งอ่าแลบดูทั้งลูกค้าของแลบครับ แน่นอนว่ามันส่งผลต่อความเป็นกลาง ดังนั้นถ้าเป็นลักษณะของการจัดโครงสร้างแบบนี้นะฮะ คิว ซี Major ที่อยู่บนสุด จะต้องไม่มีอำนาจในการตัดสินผลในส่วนของการทดสอบ นั่นคือใน report การทดสอบ จะต้องไม่มีลายเซ็นท่าน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทบทวนหรือการ approve นะครับ ท่านมีหน้าที่ในการบริหารอย่างเดียวนะบริหารคืออะไรฮะแลบต้องการสั่งซื้อนั่นนู่นนี่อะไรก็ท่านก็ดูแลทั้งหมดภาพรวม แต่การตัดสินผลผลการ test ท่านจะต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะอะไรฮะเพราะ กลัวในเรื่องของนะฮะเรื่องของความกดดันต่างๆถูกไหมนะคุณดูทั้งลูกค้าดูทั้งห้องแลบนะดูทั้งสองส่วนเลย ดังนั้นส่วนของแลบคุณบริหารจัดการอย่างเดียว แต่จะต้องไม่มีส่วนในเรื่องของการตัดสินผลใน report จะต้องไม่มีไม่มีลายเซ็นของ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  manager ท่านนี้นะประมาณนี้นะครับ ผมเคยเจอลูกค้าลูกค้าของผมนะฮะอ่าเป็นแลบสอบเทียบนะ คิว ซี Major แกดูทั้งอ่า คิว ซี Final นะครับแล้วก็ดูห้องแลบด้วย แล้วห้องแลบคือแกเป็นคนเซ็น approve report ด้วยครับแต่ผมเตือนแกตั้งแต่แรกแล้วว่า มันจะเจอเคสของความเป็นกลางนะครับแกบอกว่าไม่เป็นไรนะซี้กับทางผู้ตรวจนะคุยได้ประมาณนี้เนาะสุดท้ายตรวจออกมา major คาเลยครับเพราะเขามองว่าคุณดูทั้งลูกค้า คุณดูทั้งแลบดังนั้นคุณอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสีย หรืออาจจะมีอะไรฮะมีความกดดันต่างๆ ไปส่งผลต่อไอการสอบเทียบนั่นเองนะ อันนี้คือความหมายของข้อที่ สี่จุดหนึ่ง นะฮะ มีโครงสร้างและระบบการจัดการเพื่อรักษาความเป็นกลางนะหนึ่งครับผม
มีคำถามครับ
ครับ
ถ้านิยามคำว่าลูกค้าโดยบอกว่า คิว ซี Final เป็นลูกค้าของห้องปฏิบัติการ
ครับ
มันเลยทำให้มีปัญหาเรื่องความเป็นกลางใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้า คิว ซี Final เป็นส่วนหนึ่งของห้องปฏิบัติการ แต่ลูกค้าไม่ใช่ คิว ซี Final แบบนี้
ต้องต้องต้องถามว่าตอนนี้ลูกค้าของแลบของเราเนี่ยเป็นใคร
ฝ่ายผลิต
ฝ่ายผลิตใช่ไหมอ่า
ครับแล้วก็ลูกค้าภายนอก
ของเราคือรับรับทั้ง test อ่าลูกค้าภายในแล้วก็รับจากภายนอกด้วยทั้งสองส่วนใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเค
ใช่
ครับคำถามของของคุณคือ
คือที่บอกว่า คิว ซี Final เป็น under คิว ซี Manager ทำให้
ครับ
คิว ซี Manager มีความเสี่ยงต่อความเป็นกลางเพราะ
ครับ
คิว ซี Manager มีสิทธิ์เซ็นรายงานผลการทดสอบ
ครับ
อ่า ประเด็นเนี้ย เพราะว่าวิทยากรบอกว่านิยามให้ คิว ซี Final เป็นลูกค้าของห้องปฏิบัติการถูกไหมครับ
ถ้ากรณีที่ว่า คิว ซี Final เป็นลูกค้าของแลบ
ซึ่งถ้า คิว ซี Final คือคนที่ทำ release อ่าผลิตภัณฑ์นะครับ
ครับ ครับ
ไม่ได้ถือว่าเป็นลูกค้าของห้องปฏิบัติการแต่เป็นห้องปฏิบัติการเอง
ครับ ครับ ก็ไม่ไม่ไม่ก็ไม่เสี่ยงก็ไม่เข้าข่ายเรื่องของความเป็นกลาง
อ่าฮะไม่จะจะไม่เข้าข่ายใช่ไหมครับ
คือ ใช่ครับ ประเด็นอยู่ที่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่นะฮะถ้าตามโรงงานเนาะ
อ่าฮะ
ในส่วนของ คิว ซี เนี่ยมันจะมีกลุ่มกลุ่ม คิว ซี ที่ตรวจ Product นะซึ่งแล้วก็กลุ่ม คิว ซี ที่ทำการ test Product เนี่ยมันไม่ใช่มีการ test อย่างเดียวนะ บางทีมันมีการตรวจเรื่องของ Appearance ตรวจในเรื่องของ Dimension ต่างๆ แล้วก็ห้อง lab test แต่ของเราเนี่ยอาจจะมีไม่มีเรื่องของการตรวจ Appearance หรือ Dimension เราของเราคือ Product เอาเข้าสู่ห้อง test อย่างเดียว ดังนั้น คิว ซี ของเรากับห้อง lab ก็คือเป็นกลุ่มเดียวกัน ลูกค้าของเราก็คือเป็นในส่วนของ Production ใช่ไหมฮะอ่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยถือก็ถือว่า
ใช่
คิว ซี Major ไม่มีส่วนไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแน่นอน เพราะแก คิว ซี ของเรากับ lab เนี่ยเป็นหน่วยงานเดียวกัน ไม่ได้แยกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แยกเป็นหนึ่งลูกค้าหนึ่งหนึ่งอ่าห้องแลบใช่ไหมครับ
อืมไม่ได้แยกเป็นหนึ่งลูกค้าหนึ่ง
คืองี้ คิว ซี ของคุณเนี่ยกับ lab เนี่ยคือเป็นหน่วยงานเดียวกันถูกไหม
ใช่ใช่
โอเค
ครับ
ซึ่งลูกค้าจะเป็น production อย่างเดียวนะครับ
อ่า
ดังนั้นถ้าเป็นเคสเนี้ยอ่า คิว ซี Major ที่ดูแลดูแลอ่าดูแลภาพรวมของ คิว ซี คิว ซี ทั้งหมดนะ
ครับ
ก็มีมีสิทธิ์ที่จะเซ็น report ด้วย เพราะกลุ่ม คิว ซี ที่แกดูอยู่นะ ไม่มีส่วนไหนที่เป็นในส่วนของลูกค้าของ lab นึกออกไหมฮะ
มันมันขึ้นอยู่กับแค่นิยามใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้านิยามว่าให้ คิว ซี Release เป็นลูกค้าของ Laboratory ปุ๊บ
ครับ
มันจะทำให้มี
มันจะทำให้ผู้ที่ดูดูแลสูงสุดเนี่ย อาจจะมีมีก็มีมีส่วนได้ส่วนเสีย ส่งผลต่อความเป็นกลางได้
แล้วถ้าในกรณีที่การ release ผลิตภัณฑ์ไม่เกี่ยวข้องกับ การทดสอบในห้องปฏิบัติการแต่อยู่ภายใต้ห้องอยู่ภายใต้หน่วยงานเดียวกันก็คือ คิว ซี นะครับ
ครับ
ส่วนที่เป็นการ release ผลิตภัณฑ์กับการทดสอบในห้องปฏิบัติการเนี่ยแยกจากกัน
ครับ ครับ
อย่างนี้จะมีปัญหาในเรื่องความเป็นกลางไหม
ซึ่งกลุ่มกลุ่มกลุ่มที่ release product มันไม่ได้เป็นลูกค้าของ lab ใช่ไหมครับไม่ได้ส่ง
คือคือที่เมื่อกี้ผมอธิบายไปว่าไม่ได้เป็นลูกค้าอยู่แล้ว
ครับ
ใน คิว ซี ทำงานทั้งสองส่วนทำงานทั้งในการทดสอบ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำงานทั้ง release ผลิตภัณฑ์
ครับ
under คิว ซี เหมือนกันครับ
ครับ
แต่ถ้าในงานที่ขอการรับรองเนี่ยเราจะไม่เกี่ยวข้องกับการ release ผลิตภัณฑ์
ถูกต้องครับ
อ่าแต่เป็นคนทำงานชุดเดียวกันนะ
ครับ
มีสองกิจกรรมแบบนี้
ครับ
จะจะพออธิบายได้ไหมว่าอ่าเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับลูกค้าเพราะลูกค้าเนี่ยก็คือฝ่ายผลิตซึ่งเป็น
ครับ
นอกหน่วยงานอย่างเดียวแล้วก็กิจกรรมที่ทำเนี่ยในการทดสอบของเราออกรายงานผลการทดสอบกับการ
ครับ
release ผลิตภัณฑ์ก็เป็นคนละกิจกรรม
ครับ
แต่แต่คนทำกลุ่มเดียวกันนะ
ครับ ก็ใน organize ใหญ่นะฮะ ของของ คิว ซี เนาะก็จะมีกลุ่ม
ครับ
Release แล้วก็กลุ่มของ Lab ใช่ไหมฮะ
ครับ
ในส่วนของ Lab เนี่ยก็จะทำในส่วนของ หนึ่งสี่ศูนย์สองห้า ในส่วนของ
อ่า
Release ก็จะเป็นของ เก้าพันหนึ่ง โดยทั่วไปซึ่งสองกลุ่มเนี้ยอยู่ในอยู่ในแผนกเดียวกัน
ครับ ใช่
แยกงานกันทำอยู่แล้วนะครับ
อ่า
นะถูกไหมฮะ แยกงานกันทำอยู่แล้วนะฮะ กลุ่ม Release ไม่ได้เป็นกลุ่มที่ส่ง product ให้กับห้อง lab ทำการ test
อ่าเพราะว่า
อ่า
ส่ง Product ให้กับคนทำการ test เนี่ยเป็นภายนอกอยู่แล้ว
ภายนอกอยู่แล้วครับ
นอก นอกห้องแลบหรือนอกองค์กรเลย
อย่างนี้อย่างนี้ไม่ไม่อย่างนี้ก็ถือว่าไม่มี ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ต่างคนต่างทำงาน ไม่ได้มีเกี่ยวข้อง กิจกรรมไม่ได้มา ไม่ได้มาเกี่ยวข้องกันนะครับ ไม่ถือว่าเป็นลูกค้าของแลบ
ครับ
เคลียร์นะฮะ
ขอบคุณครับ
อ่านะข้อที่หนึ่งเนาะ เคลียร์นะครับ มีอะไรถามได้เลยนะครับ นะ ส่วนที่สองนะครับ top ของห้องแลบนะครับ จะต้องมีแสดงความมุ่งมั่นนะ commitment ที่บอกว่านะแลบของเราจะต้องมีความเป็นกลางปราศจากความกดดันทางการค้าการเงินเนาะไอความมุ่งมั่นตรงนี้นะครับนะส่วนใหญ่แล้วแลบจะออกมาเป็นนโยบายความเป็นกลางนะครับ ซึ่งของเราน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ นโยบายความเป็นกลาง ซึ่งจะต้องออกมาจากทางฝ่ายบริหารนะทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนต้องรับทราบนะเซ็นรับทราบด้วยนะครับ ประกาศด้วยนะส่วนที่สองนะ ส่วนที่สามครับนะข้อที่สี่หนึ่งกับสี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งสี่กับสี่หนึ่งห้านะครับสองข้อนี้นะฮะเป็นเรื่องใหม่เลยนะเขาบอกว่าให้ห้องแลบพิจารณานะครับว่าณตอนนี้ในกิจกรรมการทดสอบของเรารวมทั้งความสัมพันธ์ของบุคลากรนะครับนะมีอะไรบ้างที่มันอาจจะมีความเสี่ยงต่อความเป็นกลางนะนะซึ่งถ้าเราระบุนะความเสี่ยงเหล่านี้ได้แล้ว สมมตินะครับมีความเสี่ยงต่อความเป็นกลางที่เกิดขึ้นกับ ในเรื่องของเกี่ยวกับการทดสอบหรือความสำคัญของบุคลากรนะครับ คุณจะต้องกำหนดวิธีการกำจัดหรือลดความเสี่ยงดังกล่าวนะครับ คุณไม่ต้องเอาเข้าไปประเมินนะครับ ไม่ต้องไปประเมินความรุนแรงประเมินโอกาสเกิดไม่ต้องนะ เมื่อไหร่ที่เราระบุนะได้แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างที่มันมีความเสี่ยงต่อความเป็นกลาง คุณต้องบอกวิธีการกำจัด นะ ถ้ากำจัดไม่ได้ก็บอกวิธีการลดนะครับนะยกตัวอย่างเช่น อ่านี่ครับ ลูกค้าของห้องแลบจะเป็นลูกค้าภายในภายนอกแล้วแต่นะ มีความสัมพันธ์กันเช่นเป็นสามีภรรยากันนะฮะ นะ ฝ่ายผลิตเป็นสามีนะมีภรรยาอยู่ในห้องแลบครับ อย่างนี้ถือว่ามีความเสี่ยงต่อความเป็นกลางไหมฮะ มีไหมมีเนาะดังนั้นเราจะกำจัดหรือลดความเสี่ยงเหล่านี้ยังไง นะกำจัดให้เจ้าที่ท่านอื่นนะครับ อะไรนะ อย่าเลยฮะ นะ วิธีการกำจัดลดความเสี่ยงเช่นนะฮะกำหนดให้เจ้าที่ท่านอื่นรับงานทดสอบของลูกค้ารายนี้แทนใช่ไหมครับเมื่อไหร่ที่ลูกค้ารายนี้เอางานมาส่งปุ๊บเราก็ให้เจ้าที่ท่านอื่นรับงานแทนนะเพื่อลดความเสี่ยงนะความเกรงใจความแออัดเนาะอ่ะทีนี้ ไหนพวกเราลองช่วยกันวิเคราะห์หน่อยครับว่าณตอนนี้นะฮะความเสี่ยงที่ส่งผลต่อความเป็นกลางนะเกิดภาวะความกดดันต่างๆในการทดสอบของเรานะครับ นะมันมีประเด็นอะไรบ้างนะครับนะนอกจากประเด็นที่ผมยกตัวอย่างมานี้แล้ว นะครับไหนลองยกตัวอย่างมาสักหนึ่งหรือสองประเด็นนะครับ นะต่างคนต่างคิดก็ได้นะหรือปรึกษากันก็ได้นะครับ นะ ผมยกตัวอย่างให้อีกเคสหนึ่งนะ เคสนี้ผมจะรอคำตอบจากพวกเรานะ อ่าเป็นเคสที่ว่าลูกค้านะครับเอาเป็นลูกค้าภายในแล้วกัน ส่งงานมาให้เรา test นะ ถ้าวันไหนผลการ test มันผ่านมัน on spec นะฮะก็จะอารมณ์ดีกลับไปเนาะแต่ถ้าวันไหนผลการทดสอบมันไม่ผ่านนะก็จะมีเสียงตามมาทันทีครับว่าทำไมผลถึงไม่ผ่านนั่นนู่นนี่นะวิธีการ test ของคุณเป็นมาตรฐานไหมเจ้าที่คุณโอเคไหม นะฮะเคยเจอเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมฮะ ผล test ไม่ผ่านก็จะมีเสียงตามมานะซึ่งบางทีเราก็อยากจะบอกว่างั้นมึงมา test เองแล้วกันนะฮะ จบจบกันไปเนาะ อ่ะถ้าเจอเหตุการณ์นี้คุณจะมีวิธีการกำจัดหรือลดความเสี่ยงเรื่องนี้ยังไงเนาะ นะมันเป็นมันมันกดดันพวกเรานะถูกไหม คือไอ้ไอ้เจ้านี่มาปุ๊บถ้าผลไม่ผ่านมันโวยวายแหลกลานเลยนะฮะไม่โวยวายอย่างเดียวไปลากหัวหน้ามามาด้วยนะหัวหน้ายิ่งโวยวายใหญ่นะสมมติเนาะ นะกดดันต่อเด็กอีกนะครับหรือบางทีมาปุ๊บ งานตัวนี้เจ้าที่ท่านนี้ไม่เอาเอาคนอื่น test แทนนะครับนี่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เราพอเราถือว่าเจ้าที่ทดสอบของเราทุกคนมีความมี competence ความสามารถเท่าเทียมกันดังนั้นไม่ว่าจะทำการ test กับใครผลที่ได้มันก็มีความน่าเชื่อถือไม่ใช่ว่า test กับคนนี้ผลไม่ผ่านไปโทษเด็กไม่ได้นะครับนะถ้าเจอเหตุการณ์นี้คุณมีวิธีการกำจัดหรือลดความเสี่ยงยังไงนะครับช่วยกันคิดหน่อยเนาะรวมทั้งประเด็นอื่นด้วยนะฮะเอาห้านาทีนะช่วยคิดหน่อยว่าความเสี่ยงต่อความเป็นกลางนะตอนนี้มีอะไรบ้างนะถ้านึกไม่ออกนู่นเลยถามห้องแลบเลยนะครับ ดีไหม